สวัสดีครับ นี่ก็มาชมวัวชุดใหม่นะครับผม ครับสวยๆเลยครับผม มีแม่สาวน้อยครับผม นี่ครับหนาหนาตันตันๆเลยครับผม ครับ หนอกตั้งๆเลยครับผม ครับ มาชมวัวชุดใหม่นะครับผม วันนี้เยอะเลยครับผมเข้ามาใหม่ครับ จะตีเบอร์ เลยครับผม ครับผม จะตีเบอร์เลยนะครับผม แต่ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ เดี๋ยวตีเบอร์ตีอะไรเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะเปิดราคาให้ ชมกันครับผม ตัวนี้ก็คือเลือดร้อยนะครับผม ตัวนี้คือเลือดร้อยครับผมกำลังเป็นสัตว์นะครับ รอบหน้าค่อยว่ากันอีกครับผมเป็นสัตว์แล้วครับ แต่ยังไม่ได้ผสมครับ รอครั้งหน้านะครับผม ครับผม ครับผม นี่ก็เป็นแม่ลูกแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับผม ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม ตัวนี้ครับผม นี่ครับผม แม่สูง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับผม ครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับผม ครับผม สวยมากครับผม หนาหนาตันๆเลยครับ นี่ครับผม ครับ มาดูตัวต่อไปครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็น แม่ขาวโบ๊ทครับผม ตัวนี้เดี๋ยวรอตรวจท้องกันครับผม นี้รอตรวจท้องก่อนนะครับ ครับผม ครับผม ครับ มีวัวเข้ามาใหม่เยอะเลยครับผม ครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับผม แม่ร้อยห้าสิบบวกนะครับผม แม่ร้อยห้าสิบบวกครับผม ครับผม ลูกสาวครับผม ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ลูกคือลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แม่สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับผม ลูกได้สองเดือนแล้วครับ แม่ตี เอฟ หนึ่ง ให้แล้วนะครับผม แต่ลูกสาวยังไม่ได้ตี F นะครับ เพราะว่าอายุยังเล็กอยู่ครับผม ตียังไม่ได้ครับผม ครับ ไซส์ร้อยห้าสิบบวกเลยครับผม ครับ ครับ มาดูวัว F ครับผม วัว F อีกตัวครับ นี่ครับผม ตัวนี้ก็เป็นลูกปีศาจแดงนะครับผม เอฟ หนึ่ง ครับผม เอฟ หนึ่ง ครับผม ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม ตัวนี้บางตัวก็จะเปิดครับ บางตัวยังไม่ได้เปิดเพราะว่ายังไม่ได้ตี F นะครับผม ครับผม สวยมากครับผม ครับ ทางฟาร์มก็จะแจ้งราคาครับนะครับ ตัวขาวโบ๊ท ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็สวยมาก นี่ก็ เอฟ หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ ครับผม ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผม ใครจะยกคู่นี้ ได้เลยนะครับผม นี่ครับ หนาหนาตันตันเลยครับผม นี่ครับ หนาหนาตันตันเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับผมแม่ขาวโบ๊ทตัวนี้ครับผม หนาๆตันๆเลยครับ เอฟ หนึ่ง ครับผม ครับ ครับผม ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ครับผม ครับมาดูวัวแม่ลูก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับผม นะครับผม อ่าลืมบอกตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นลูกของ Super X ครับผม ครับลูกของ Super X นะครับผมตัวนี้ ครับ ครับผม มาดูโคมแม่ลูกครับผม วัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับลูกสวยมาก ครับลูกสามเดือนครับผม ครับ เป็นลูกของ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ้สีประดู นะครับผม ไอ้สีประดู ครับ ครับผม สวยมากครับผม ครับผมโคมนี้เปิดไว้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแม่ซอยแม่ไซส์ร้อยห้าสิบเลยครับนี่ครับผม ครับ ครับผม ครับผมตัวนี้ก็ แม่สาว ลูกแรกครับผมออกลูกเป็นตัวเมียครับตัวนี้สวยมาก เลยครับผมตัวนี้ครับผมเฉพาะตอนท้องก็ซื้อมา หนึ่งแสนสามหมื่น แล้วครับผม ครับผมร้อยห้าสิบครับผมนี่ลูกสาวครับผม ลูกสาวครับผม นี่ครับ ลูกสาวได้เจ็ดวันแล้วครับผม ครับลูกสาวครับผม ครับ ลูกสาวครับผม ลูกสาวได้เจ็ดวันแล้วครับ ครับแม่ครับผม สวยมากนะครับ นะครับผม สวยจริงๆครับตัวนี้ไม่ได้ยอนะครับผมสวยมาก นะครับ ครับ ชมแม่ สาวอีกสองตัวครับตัวนี้ก็ รอจด F เย็นนี้ครับผมถึงจะเปิดราคานะครับ ครับผม ถึงจะเปิดราคาครับผม รอจด F เย็นนี้นะครับผม ถึงจะเปิดราคาครับ ครับผม สวยมากครับผม ครับ รอจุด F ครับ ครับผม ครับ อีกตัวครับผม นี่ก็รอจุด F นะครับผม ครับ รอจุด F ครับ ถึงจะเปิดราคาให้นะครับผม ครับผม นี่ครับ ก็ ถ่ายให้ชมดูก่อนนะครับจากเอสารคามฟาร์มวัวครับผม ครับผม สวยๆเลยครับ ครับผม ครับ เต็มทุกคอกครับผม เต็มทุกคอกไม่มีคอกว่างสักคอกครับผมเป็นวัวชุดใหม่เข้ามาหมดทุกตัวนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับผม เป็นวัวชุดใหม่ เข้ามานะครับ ครับผม ผม แม่นี้เป็นวัวเลี้ยงนะผมสวยมาก นะครับ ครับ ก็ให้ ดูฟาร์มเอสารคามฟาร์มวัวนะครับผม ครับผม ครับ ให้ดูดูกันครับผม พวกนี้เป็นวัวชุดใหม่ นะครับผมพวกนี้เป็นวัวชุดใหม่ครับนี่ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ ครับนี่ลูกปีศาจแดง ครับผมแม่ลูกไซส์ร้อยห้าสิบบวก ครับเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผม นี่ครับผม นี่รอตรวจท้องครับ ครับ นี่ลูกทศพลครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ครับผม นี่ครับ ครับทางเอสารคามฟาร์มวัวก็ ขอฝากติดตาม ช่อง YouTube เอสารคามฟาร์มวัวด้วยนะครับผม ครับช่วยกดกระดิ่ง กด subscribe กดติดตามช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอย่างมากครับผมนี่ครับเป็นวัวชุดใหม่เข้ามานะครับ ครับผม นี่ครับเอสารคามฟาร์มวัวก็ ขอบพระคุณมากๆครับผม วันนี้ก็ เอาแค่นี้นะครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
อ้าว